โดนโดน
เหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมจัดครับเหลี่ยมจัด
สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมโย ฟิชชิ่งสตอรี่อีกเช่นเคย ก็วันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมมาตีเหยื่อปลอม ที่ คลองนะครับ คลองแห่งนี้นะครับ ก็ มา test กบยางด้วยนะครับ วันนี้ กบสวดนะครับ นี่ฮะ เป็น กบยางที่ทำขึ้นมาเองนะครับ ชื่อว่ากบสวดแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่ากบสวดนี้มันจะมีผลงานมันจะทำผลงานได้หรือเปล่านะครับ ไม่รู้ว่า action มันจะพลิกซ้ายพลิกขวาหรือยังไงหรือเปล่านะครับ ก็ไปติดตามชมกันเลยครับ ไป อืมอืมอืม ชนปอกชนปอก อืม ตัวเล็กนิดเดียวเอ้ยแต่จะกัดเหยื่อ อืมเหี้ย กัดไม่โดน นี่ หลังจากมึงเอ้ย เกือบหลุดครับ เมื่อกี้ เมื่อกี้โดนตัวเล็กไปครับเลยปล่อยให้มันหลุดไปครับ นี่มีไซส์ขึ้นมานิดนึงนะครับ ตัวนี้เราจะเก็บไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวชมตัวต่อไปครับ ปิวมาเลยครับ ช่อนป๊อกนะครับอึ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยปล่อยทีเดียวนะครับตัวเล็ก กบสวดครับกบสวด เหยื่อตัวเล็กที่ผายลอยขึ้นฟ้าเลยครับ กัดครับ นี่ครับกบสวดเต็มปากครับ ไซส์นี้ เดี๋ยวไปชมต่อครับว่า คลองนี้มันจะมีปลาใหญ่หรือเปล่านะครับ เจอไซส์นี้ครับเดี๋ยวรวบรวมแล้วปล่อยทีเดียวครับผม กบสวดครับ พูดด้วย
เหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมจัดครับเหลี่ยมจัด
บ๊ายบายกล้องหน่อย
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
อืมตื้อ เรียบร้อยแล้วมั้งเฮีย พูดซะเยอะเลยเบรกไม่ทัน
พา
นี่ครับเรียบร้อยครับ
ฝันเดินทางไกล เจอที่เมืองแห่งใหม่ เมืองที่รอยยิ้มพลางดังฉัน ทอง ฟ้าเป็นกำลัง พื้นน้ำคอยกอดฉัน ในสักวันที่อาจเหนื่อยล้า
โดนครับ โดน มีไซส์อยู่ตัวนี้ โดนนะครับ โดนครับ นี่ครับ สักครู่นะครับ ตัวนี้ฮะ นี่ครับ ปลาช่อนนะครับตัวนี้ไซส์สวยเลยครับ ครับ กบสวดนะครับ ตัวนี้เป็นตัว test นะครับ เดี๋ยวจะทำมาแจกจ่ายให้กับสมาชิกในกลุ่มนะครับทำใช้เองนะครับ กบสวด เต็มคำครับตัวนี้ ตีไปฝั่งนู้นครับ นู่นฮะตีไปฝั่งนู้นครับ ตีขึ้นฝั่งลากลงมานะครับตอนแรกเห็นน้ำมีอาการนะครับ เห็นน้ำมีอาการแต่ตอนแรกแล้วนะครับ นะฮะ โดนจนได้นะครับตัวนี้ ไซส์สวยครับตัวนี้ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ ยอดครับกบสวดครับเต็มคำ
มันยังอีกยาวไกลไม่ท้อ ฉันจะขอสู้ต่อไป จนความฝัน จะไม่หยุดยั้งจะไม่ท้อ ความฝัน มันยังอีกยาวไกลไม่ท้อ ฉันจะขอสู้ต่อไปจนความฝัน จะไม่หยุดยั้งจะไม่ท้อ ลม ซัดฝนเข้ามา ไม่นานก็คงจะซา แค่เตือนหัวใจว่าอีกไม่ไกล วัน นี้ยังคงไหว ขอแค่เราตั้งใจ คงไม่มีใครไม่เคยแพ้ ความฝัน มันยังอีกยาวไกลไม่ท้อ ฉันจะขอสู้ต่อไป จนความฝัน จะไม่หยุดยั้งจะไม่ท้อ ความฝัน มันยังอีกยาว ไกลไม่ท้อยังจะขอสู้ต่อไป จนความฝัน จะไม่หยุดยั้งจะไม่ท้อ
เต็มเต็มครับ กบสวดทำงานอีกแล้วครับ กบสวดครับ คู่นะครับ อยู่ครับ กบสวดนะครับ ตัวนี้ไซส์เล็กอีกแล้วครับเป็นช่อนป๊อกนะครับ สีส้มนะครับกบสวด ทำงานนะครับวันนี้เจอแต่ช่อนป๊อกครับเจอไซส์ใหญ่ตัวเดียวนะฮะ ครับท่านผู้ชมผลงานก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ สิบเอ็ดโมงเที่ยงแล้วครับประมาณเที่ยง ออกมากันประมาณเจ็ดโมงนะครับ ก็ได้มา test กบยางกบสวนนะครับเป็นกบยางที่ทำใช้เองนะครับลองทำใช้เองนะครับ ก็ได้มา test ผลงานก็ประมาณนี้ครับเป็นปลาช่อนล้วนนะครับ หมายเป็นคลองธรรมชาติ นะ ก็ถ่ายบ้างไม่ได้ถ่ายบ้างนะครับนั่งแกะสายฟูไปก็เกือบชั่วโมงครับ ตอนตกฝนก็ มีปล่อยๆลงมานะครับ ก็ฝากผลงาน ที่ช่องไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ